เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในทั่วโลกและในประเทศไทยของเรานะครับว่าสถานการณ์ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาติดตามสถานการณ์ทั่วโลกกันก่อนนะครับสำหรับสถานการณ์ทั่วโลกเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้เนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อทั่วโลกเกือบ สอง ล้านคนแล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนเสียชีวิตไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ คนผู้ที่หายแล้ว สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ คนนะครับ ทีนี้ใน ประเทศที่มีสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงนะครับวันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสิบสาม ประเทศนะครับในสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงอันดับหนึ่งก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกานะครับเป็นอันดับหนึ่งทั้งผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตนะครับมีผู้ติดเชื้อ ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ เสียชีวิตไปแล้วถึง สองหมื่นสามพันหกร้อยแปด คนนะครับอันดับสองสเปนติดเชื้อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าสิบเก้า คนเสียชีวิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน อิตาลีติดเชื้อ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบหก คน เสียชีวิต สองหมื่นสี่ร้อยหกสิบห้า คน ฝรั่งเศสติดเชื้อ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน เสียชีวิต หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก คนนะครับ เยอรมนีนะครับติดเชื้อ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดสิบสอง คน เสียชีวิต สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ในอังกฤษแซงหน้าจีนขึ้นมาแล้วนะครับ อังกฤษติดเชื้อ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน เสียชีวิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ จีนอยู่ในอันดับที่เจ็ดยังทรงตัวอยู่นะครับ ติดเชื้อ แปดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน เสียชีวิต สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คน แต่ในส่วนของจีนเนี่ยรักษาหายแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกรวมแล้ว สองร้อยสิบสาม ประเทศนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเรากันบ้างนะครับสำหรับข้อมูลในประเทศไทยประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสาม นะครับ มีการแถลงว่าพบผู้ป่วยเพิ่ม สามสิบสี่ รายนะครับ แล้วก็สามารถรักษากลับบ้านได้เพิ่ม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย รวมกลับบ้านแล้วเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมียอดผู้ป่วยสะสม ทั้งหมดเลยนะครับ สองพันหกร้อยสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด รายนะครับ สำหรับข้อมูลพบผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับ พบผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานคร และจังหวัดนนทบุรีเนี่ยรวม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราย ภาคกลาง สามร้อยสี่สิบสี่ ราย ภาคเหนือ เก้าสิบห้า ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยหก ราย ภาคใต้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ และก็ผู้ป่วยอายุน้อยที่สุด หนึ่ง เดือน อายุมากที่สุด เก้าสิบเอ็ด ปี โดยเฉลี่ยคืออายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ โดยพบผู้ป่วยมากในอายุระหว่าง สามสิบ ถึง สามสิบเก้า ปีนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลของประเทศไทยประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ